ทรงฟื้นฟูป่าให้ฟื้นชีวิต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงจุดแสงสว่างแห่งความหวังในหลายพื้นที่ของประเทศไทยให้สัตว์ป่าสงวนหายากบางชนิด สามารถกลับคืนมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าได้จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งนับเป็นความหวังของทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าที่จะอยู่ร่วมกันและเจริญเติบโตไปด้วยกันอย่างสมดุลและอุดมสมบูรณ์ การทรงงานตามพระราชดำริในพื้นที่ต่างๆ พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการรักษาความสมดุลของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คือความเกื้อกูลกันของอากาศ ดิน น้ำ ป่า มนุษย์ สัตว์ และสรรพชีวิตต่างๆ ทรงช่วยเหลือให้เกษตรกรมีอาชีพ สามารถพึ่งตนเองได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องทำลายป่าและสิ่งแวดล้อม ทรงใช้แนวทางฟื้นฟูป่าไม้ เพื่อให้เกิดพื้นที่ธรรมชาติที่สมดุล เหมาะสมกับการฟื้นฟูสัตว์ป่า และการปล่อยสัตว์ป่ากลับคืนสู่ธรรมชาติ ดังตัวอย่างความสำเร็จของการฟื้นฟูพื้นที่รอบๆห้วยทราย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเคยเป็นถิ่นที่อยู่ของสัตว์ป่าหายากชนิดหนึ่ง คือเนื้อทราย พระองค์พระราชทานพระราชดำริให้ปรับปรุงพื้นที่เกษตรกรรม ฟื้นฟูสภาพป่า และให้ขยายพันธุ์สัตว์ป่าชนิดต่างๆ โดยเฉพาะเนื้อทราย วันนี้เนื้อทรายได้รับการปล่อยสู่ป่า และสามารถกลับมาดำรงชีวิตอยู่ในธรรมชาติได้อีกครั้งหนึ่ง จากพระราชดำริให้ฟื้นฟูสัตว์ป่าและสภาพป่าในพื้นที่ป่าเขาชีโอน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นพื้นที่ประจักษ์ชัดถึงการกลับคืนถิ่นของนกและสัตว์นานาชนิด อีกทั้งโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์ป่า ป่าสงวนแห่งชาติ อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพระราชปรีชาญาณอย่างลึกซึ้งของพระองค์ ในการสร้างสมดุลของธรรมชาติ ให้มนุษย์กับช้างอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข โดยไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์ถางป่าเพื่อทำไร่สับปะรด ช้างป่าเจ้าของถิ่นเดิมได้กลับเข้ามาหากิน ทำให้เหยียบพืชผลสับปะรดเสียหาย ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมาโดยตลอด จนเมื่อพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสี่สิบ ช้างป่าสองตัวตายเพราะสารพิษในไร่สับปะรด และอีกหนึ่งตัวถูกยิงตาย พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้เร่งแก้ปัญหาด้วยการฟื้นฟูสภาพป่าและระบบนิเวศ โดยทรงเลือกใช้วิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสมถูกต้องกับพื้นที่แต่ละแห่ง เช่น ฝายชะลอความชุ่มชื้น พัฒนาที่ดินด้วยหญ้าแฝก และใช้แนวพระราชดำริ การปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก ในพื้นที่ป่าบางส่วนเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย และเพิ่มพื้นที่ป่าคืนให้แก่ช้าง ที่สำคัญมนุษย์ต้องเอื้ออาทรในการปลูกพืชและทำโป่งเทียมเป็นอาหารให้กับช้าง วันนี้ช้างป่าและราษฎรในพื้นที่สามารถกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันได้ ความเอื้ออาทรเกื้อกูลกันระหว่างมนุษย์และสรรพสัตว์ จะทำให้ธรรมชาติฟื้นฟูอย่างยั่งยืน จากพระราชปรีชาญาณอันละเอียดอ่อนของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรของปวงชนชาวไทย